รีวิวใช้จริง กระเป๋าคาดอก ราคาเกือบ สี่พัน บาท ทำไมต้องแพงขนาดนี้ใช่ไหม อันนี้คือ Pacsafe VIBE หนึ่งห้าศูนย์ Sling Bag Anti-Thief นะครับ จำแค่ Pacsafe VIBE หนึ่งห้าศูนย์ พอ โอเค เพราะว่าคำว่า Anti-Thief เนี่ยก็จะเป็นชื่อรุ่นของของทุกรุ่นของ Pacsafe อยู่แล้ว แบรนด์นี้เขาจะมีชื่อเสียงในการที่จะสร้างผลิตผลิตกระเป๋าที่เกี่ยวกับการกันขโมยทุกรูปแบบนะ นี่สามไอเดียหลักของเขาคือ protect your bag ก็คือการการขโมยไอตัวกระเป๋านี้ไปด้วยนะ เดี๋ยวจะมาบอกว่าเป็นยังไง แล้วก็ protect your belonging ก็คือของที่อยู่ในกระเป๋า แล้วก็ protect your identity ก็พวกบัตรข้อมูลบัตรเครดิต หรือข้อมูลส่วนตัวทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่อยู่ในกระเป๋า เออมันมีความล้ำบางอย่างนะที่มีสาเหตุว่าทำไมราคาถึงแพงขนาดนี้ สาเหตุที่ผมซื้อตัวนี้เพราะว่าผมอยากจะได้กระเป๋าคาดเอว คาดอก จะคาดอกคาดเอวก็ได้ที่ดีดีๆสักอันหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็เอ่อมันเป็นอันที่เราใช้ท่องเที่ยวต่างประเทศ แล้วก็ทำให้เรามั่นใจในความปลอดภัย นี่คือสาเหตุ แล้วก็เลยได้ตัว Pacsafe รุ่นนี้มา จริงๆมันมีหลายรุ่นหลายรูปทรงนะครับ อันนี้เป็นรุ่น VIBE หนึ่งห้าศูนย์ มันจะเป็นทรงยาว คือเวลาเราเลือกซื้อเราไม่ได้อยากไม่ได้อยากได้ทรงที่เป็นทรงทรงสี่เหลี่ยมเงี้ย มันเวลามาคาดมันรู้สึก ผมรู้สึกว่ามันเหมือนพวก เอ่อ อะไรนะ เก็บ เก็บ เก็บค่าเช่าอ่ะ ประมาณนั้นหรืออะไรเงี้ย อันนี้แล้วแต่แล้วแต่คนชอบนะ อันนี้มุมส่วนตัว <laughs> ผมก็เลยเลือกเลือกทรงที่มันยาวๆขึ้นมา แล้วเวลาคาดอกมันจะดูเท่ดี อันนี้เป็นลักษณะการล็อกแบบสี่ชั้นนะ
Oh, come on.
ไอตัวซิปตรงนี้มันมันมีการล็อกนะครับ เวลาที่เราสะพายอยู่จะคาดอกคาดเอวหรือคาดไปข้างหลังอย่างเงี้ย คนที่จะมาขโมยเรามันก็คือยากหน่อยละ เพราะว่ามันจะต้องมีการปลดล็อกสี่เลเวล ซึ่งถ้าเกิดเราใช้ในมุมคนใช้เองเนี่ย พอเรารู้แล้วมันก็ต้องว่าปลดตรงไหนบ้างมันก็จะไม่ยากเนี่ยหนึ่งคือต้องดึงไอ้นี่ลงมาก่อน ตัวพลาสติกเพื่อการปลดล็อก แล้วก็แยกตัวซิปออกมานะฮะสามยังต้องแยกซิปตรงนี้อีกนะเออคือถ้าเกิดว่าจะมาเนียนๆแบบว่ารูดซิปมาล้วงกระเป๋าเนี่ยไม่ไม่ง่ายแล้วมันจะต้องมีการมาวุ่นวายใช้สองมือแล้วแสดงว่าเราอาจจะรู้ตัวทันแล้วถ้าเกิดว่ามีใครมายุ่งกับกระเป๋าเราอ่าก่อนจะรูดซิปได้นะครับ มันเป็นลิขสิทธิ์การล็อกของเขาโดยเฉพาะตัวนี้นี่ หรือจะซิปนอกซิปในกระเป๋าด้านหน้าหรือกระเป๋าใหญ่เนี่ยคือมันมันล็อกได้กันได้หมดเลย นี่ step หนึ่ง สมมุติเราต้องการล็อกนะ ใส่ตัวนี้เข้าไป ส่วนซิปที่เป็นสองซิปด้านกระเป๋าใหญ่เนี่ย เราต้องงับมันเข้าหากันก่อน ก่อนที่จะใส่เข้าไปใน นี่ในตัวล็อก แล้วก็ดันพลาสติก ตัวล็อกเข้าไปเก็บ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีตัวฐานที่ล็อกอีกทีหนึ่งด้วย เพื่อไม่ให้พลาสติกมันหล่นลงมาเนี่ย คือถ้าเกิดว่า อ่ะ ยูจะมาแบบ มาดึงเพื่อมันรูดซิปง่ายๆ ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายนะ ดึงยังไงครับ อันนี้คือแค่เบื้องต้นนะเรื่องซิปนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายไปเรื่อยว่า มันล้ำยังไงอีกกระเป๋าไอ้ใบเนี้ย น้ำหนักประมาณสาม สาม อ่า สามขีดประมาณนั้น สาม ศูนย์จุดสามเจ็ดโลก็ประมาณสามขีดนิดๆ เกือบสี่ขีด อ่า ความจุของอันนี้ประมาณ เอ่อ สองจุดห้า ลิตรนะครับ ผมเลือกกระเป๋าที่ไม่ ไม่ใหญ่มาก ผมต้องการเก็บแค่พวกบัตรสำคัญแล้วก็พาสปอร์ต แล้วก็โทรศัพท์มือถืออะไรแค่นั้นเอง อืม ก็เลยเลือกกระเป๋าที่มันไม่ได้มีความจุเยอะ ก็เลยได้รุ่นนี้มาและทรงมันสวยดี นี่ด้านใน อ่า ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็เก็บของได้นิดหน่อย ไม่ได้หนามาก แล้วก็จะมีซิปแยกตรงนั้นด้วยเห็นไหม เออ เก็บอะไรได้ เดี๋ยวมาดูด้านใน ก็จะมีพื้นที่ค่อนข้างจะกว้างพอสมควรนะครับ นี่ แล้วก็มีช่องต่างๆ อ่ะ เดี๋ยวมาดูไล่ดู อันนี้คือพื้นที่ พื้นที่โดยรวม โดยรวม อ่ะ จะมีป้ายของแท้นะครับ ของแท้ ราคานี้ต้องของแท้เท่านั้นนะ ต้องซื้อผ่าน Official เท่านั้นนะครับ ขอเตือนนะ <laughs> มันแพงขนาดนี้ซื้อของแท้เถอะ อย่าไปโดนหลอกเลย แล้วก็ตัวนี้จะมีนี่ครับ เป็นเทคโนโลยี อาร์ เอฟ ไอ ดี ที่เขาบอกว่าเป็นการเซฟพวก เอ่อ การสแกนข้อมูลบัตรเครดิตต่างๆเนี่ย มันจะอยู่ในนี้ เก็บไว้ในนี้ อ่า เวลาที่เขาปล่อยเครื่องมาเพื่อสแกนดึงข้อมูลบัตรเครดิตของเราผ่านกระเป๋าธรรมดา กระเป๋าตังค์ธรรมดาเนี่ยมันทำได้ แต่พอมีตัวนี้มันทำไม่ได้นะครับ น่าจะเกือบของทุกรุ่นของ Pacsafe นะที่มีระบบตรงนี้ อ่า ฝั่งนี้ก็จะมีช่องใส่อะไรเล็กน้อย แล้วก็จะมีช่องใส่ปากกา ช่องใส่ดินสอเล็กๆตรงนี้ด้วยนะครับ มีรายละเอียดซ่อนเยอะพอสมควรนะ อืม แล้วก็จะมีซิปอีกทีหนึ่งด้านใน เพื่อให้สามารถเก็บอะไรได้สะดวกในการแยกหมวดหมู่ ยังไม่พอ ดีเทลเยอะครับ นี่ มีที่เก็บกุญแจด้วย นี่อยู่ด้านในตรงนี้ อืม ก็กระเป๋ารุ่นนี้ก็เหมาะสำหรับการเก็บได้หมดนะ กระเป๋าสตางค์เก็บโทรศัพท์มือถือหนังสือเดินทางอะไรเงี้ย และของเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้เหมาะกับการเก็บอะไรเยอะๆใหญ่ๆ ไม่ได้เหมาะกับการเก็บขวดน้ำหรืออะไรอย่างนั้นนะครับ อันนั้นมันก็จะเยอะใหญ่แล้วมันทำให้ อย่าลืมว่าเราคาดคาดอกไว้ตลอดนะ มันจะหนักนะครับ ของที่มันดูไม่หนักมาก แต่ถ้าเกิดเราคาดไปทั้งวันแบบ ห้าชั่วโมง สิบชั่วโมงเนี่ย น้ำหนักมันจะมหาศาล มันทำให้ปวดบ่าปวดไหล่ เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่ผมซื้อเล็กแค่นี้พอ ตัวล็อกตัวนี้นะครับ ก็สามารถปลดออกได้ เวลาที่เราต้องการเปลี่ยนจาก คาดอกมาเป็นคาดเอวอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะสะดวก มันก็จะเร็ว เพราะมัน มันปลดออกได้ อืม มาเป็นพาดเป็นทรงนี้ก็ได้ หรือ อ่ะ แล้วแต่ชอบอะว่าคุณจะสะพายทรงไหน ตะแคงยังไง ได้หมด วัสดุทำมาจากไนลอนนะครับ protection ก็น่าจะเป็นพวก material หลักๆของเขา ส่วนสายเนี่ยทำมาจากโพลีเอสเตอร์ สามารถปรับสายแล้วก็มีที่ นี่ครับ ที่ ที่เก็บสายตรงนี้ด้วย เวลาเราปรับความสั้นความยาวตามความถนัด อ่า นี่ ปรับได้ง่ายๆ ต้องลอง ลองเล่นดูอะ ต้องลองปรับดูว่าแบบไหนที่เหมาะกับตัวเอง แบบไหนที่กระชับ แบบไหนที่แบบหลวมไปอะไรเงี้ย มันปรับไม่ยาก ความยาวสายประมาณ เอ่อ เมตรกว่าๆนะ ถ้าเกิดว่าดึงแบบความยาวออกมาทั้งหมดอะ แต่สุดท้ายมันก็จะซ้อนทับกันกันอยู่ไง อืม ตัวล็อกตัวนี้ต้องกดออกนะครับ ต้องใช้มือกดออก ไม่ใช่แบบใครจะมาดึงเลยไม่ได้นะ แต่ต้องมีการกดเพื่อจะปลดล็อกออกนิดนึง นี่มันถึงจะถึงจะมีการปลดล็อกได้ เพราะฉะนั้นใครจะมาปลดกระเป๋าก็ไม่ง่ายนะครับ มันจะต้องมีสเต็ปในการมากดมาอะไรมาวุ่นวาย เพราะฉะนั้นเราอาจจะรู้ตัวแล้ว ถ้าเกิดว่าใครกำลังเล็งเราอยู่ นี่ ความกว้าง เอ่อ ความกว้างยาวสูงก็ สิบสาม คูณ หกจุดสาม คูณ สองจุดสี่ นิ้ว ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นเซนก็คือ สามสิบสาม คูณ สิบหก คูณ หก นะ ประมาณนั้น จุได้ สองลิตรครึ่งอย่างที่บอก นี่ครับ เวลาที่เราสะพายทรงแบบ เฉียงเราก็ปรับได้เอาความต่ำความยาวอะไรให้ที่เราถนัดอะ แล้วก็เวลาที่เราสะพายแล้วก็ให้ฝั่งที่เป็นพวกตัวล็อกอะไรเงี้ยขึ้นมาฝั่ง ที่อยู่ใกล้ฝั่งซ้ายเราเราจะได้แบบจับได้ถนัดให้มันอยู่ด้านบน อืม เวลาที่เราเก็บของเรียบร้อยเราก็อ่ะ ล็อกเรียบร้อยก็ไป อันนี้เราต้องมองในแง่ที่เราไปในที่ที่แบบมันอาจจะมีแบบ มิจฉาชีพโจรอะไรเยอะที่เบียดเบียดกันคนเยอะๆนะ เราอาจจะรู้สึกว่าเวอร์ทำไมต้องขนาดนี้ บางทีมันมันเกิดขึ้นจริงนะครับ ในการล้วงกระเป๋าในการตัด สายตรงนี้ก็มีการกันนะครับ ว่าจะมาตัดสายไม่ได้ เพราะว่าเป็นสลิงทั้งหมดเห็นไหม ขอบขอบตรงนี้ที่เป็นนูนๆเป็นเส้นเนี่ยสองฝั่งเนี่ยคือสลิงครับ เพราะฉะนั้นตัดไม่ขาดนะครับ จะเอากรรไกรอะไรมาตัดไม่ได้นะครับ บางคนบอกเอ้ยกระเป๋าดีกระเป๋าแบบล็อก ระบบล็อกเยอะแยะก็ตัดสายแม่งเลยดิไม่ได้นะครับ ตัดสายไม่ได้ครับ มีระบบป้องกันเหมือนกัน อ่า ปลดล็อกตรงซิปไม่ได้ ตัดสายไม่ได้อะไรไม่ได้อีกนะ จะมากรีดกระเป๋าเลยงั้นงั้นกรีดกระเป๋าแม่งเลย กรีดได้ครับกรีดไปก็เจอสลิงอีกก็ติดติดติดตะข่ายที่เป็นลวดข้างในนะครับ ไม่ว่าคุณจะมาทิศทางไหนจะมากรีดกระเป๋าจะมาตัดกระเป๋าจะมา รูดซิปเนี่ยก็ไม่ได้ เออ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าโจรหรือขโมยเจอ Pacsafe เข้าไปเขาก็คงเปลี่ยนเป้าหมายแหละ คือถ้ามีเวลาให้มันมันก็คงทำได้อะ มันก็คงทำได้แต่ว่าเรารู้ตัวแล้วแหละ <laughs> นึกออกไหมมึงจะมาวุ่นวายอะไรอยู่ตรงกระเป๋าอะไรเงี้ยแต่ถ้ากระเป๋าธรรมดา มันมันแค่ไม่กี่วิไงทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากกรีดปุ๊บ คนกรีดแล้วก็เดินไปอีกคนนึงมาล้วงมันไม่ใช่คนเดียวไม่ใช่คนเดียวในการทำนะครับ ด้านบนด้านบนตรงนี้ก็จะมีการเนี่ยคุณจะใส่แว่น ลงไป อ่าหรือคุณจะ ใส่ หมวกอ่าที่เป็นหมวกแก๊ปแล้วก็ตัวตัวด้านหลังคีบไว้หรืออะไรเงี้ยก็ได้นะครับ นี่ บางคนบอกว่าเอ้ยตัวนี้มันก็ก็หลุดง่ายนะแต่จริงๆแล้วมันมีการล็อกได้ด้วยนะครับเห็นไหมรูตรงเนี้ย เป็นกุญแจล็อกเล็กๆของ Pacsafe ก็มีขายคือ ProSafe เป็นกุญแจกุญแจล็อกแบบเล็กๆที่เป็นคล้องไปแล้วใส่รหัส เป็นสลิงเหล็กแข็งอ่ะอย่างนั้นก็มี สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเรา จะเอากระเป๋าคล้องไว้กับอะไรบางอย่าง อะไรดี ต้นเสาหรือขาเก้าอี้ขาด้านบนที่มันไม่ได้ลอยนะขาแล้วมีตัวเหล็กกั้นอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่สามารถดึงออกมาได้นะ อ่ะสมมติเป็นแกนอะไรอยู่ใช่ไหมเราคล้องเรียบร้อยเราล็อก ด้วยการใช้ ProSafe กุญแจเล็ก คล้องไอ้รูเล็กๆตรงนั้นนะมันก็จะดึงกระเป๋ามาไม่ได้เว้ย มันก็ดึงออกไปไม่ได้ละปลดล็อกตรงนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าไอ้ตรงซิป มันก็มีการล็อกได้อีกทีหนึ่งใช้กุญแจล็อกเล็กได้อีกทีตรงเนี้ยเห็นไหมรูเล็กๆตรงเนี้ย ก็ใช้ ProSafe ที่เป็นกุญแจเล็กเนี่ย มาล็อกได้อีกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าล็อกไปแล้ว ไว้กับที่แล้วเอากระเป๋าไปไม่ได้เปิดกระเป๋าไม่ได้กรีดกระเป๋าไม่ได้ครับอืมในกรณีที่เราอาจจะนั่งกินข้าวหรืออะไรทำ activity บางอย่างณจุดใดจุดหนึ่งแล้วกระเป๋ามันต้องอยู่ตรงนั้นบริเวณข้างๆนึกออกไหมแล้วอยู่ต่างประเทศอ่ะมีคน วิ่งมาหยิบมันไปเลยคุณทำยังไง มันอยู่ต่อหน้าก็จริงแต่ว่ามันเอื้อมไม่ทัน แต่ว่าการล็อกไว้เนี่ยมันทำให้อุ่นใจใช่ไหมมันยังทันมันยังแบบเฮ้ยทำอะไรอะไรเงี้ย หรือบางคนเข้ามาตัดสายแล้วเอาไปเลย ทำไม่ได้ครับ เจอ Pacsafe เข้าไป นี่คือสาเหตุที่ราคาเห็นไหมทำไมมันเกือบ สี่พัน เริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับ ถามว่าในกระเป๋าที่แบบอ่าร้อยเก้าเก้าหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ย คุณทำได้มากก็ก็ไม่ได้ไงนี่คือสาเหตุที่ราคาต่างว่าเฮ้ยทำไมต้องซื้อของแพงฟุ่มเฟือย อันนี้ไม่ได้ไม่ได้มองว่าเป็นการซื้อเพราะอ๋อแบรนด์เนม ผมซื้อฟังก์ชันของมันเลยแหละ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูข้อมูลจากไอตัวหน้าร้านนิดนึง อันนี้คือทรงที่ตอนที่เราสะพายนะครับ มันก็จะเป็นการสะพายทรงเฉียง แล้วก็ตัวกระเป๋าก็จะมีความแบบเอียงๆ ทรงสูบมันก็ทำให้ดูสวยแบบนี้นะ สวยดี อ่าอันนี้ตัว Pacsafe ที่เป็นตัวซิประบบล็อกของเขาที่อธิบายให้ฟัง อ่าด้านใน ใส่มือถือได้ใส่อะไรได้ นี่ เวลาที่เราล็อกไว้กับสิ่งต่างๆ เช่นเก้าอี้อะไรเงี้ย เนี่ย อยู่เลย นี่ครับ อันนี้ตัวขนาดของกระเป๋านะ อ่า เห็นตัวไอคอนที่เป็นตัวสายที่เป็นสลิงนะเนี่ย เป็นลวดสลิงข้างในนะครับ ตัดไม่ขาดนะครับ แล้วก็ตัวตะข่าย ที่เป็นป้องกันการกรีดกระเป๋า นี่ อย่างโหด อืม อันจริงๆลายนี้ก็สวยนะ จริงตอนแรกจะเอาแล้ว ตอนนี้มันมีสีลายนะครับ สีสีแบบนี้ สีเทาคือสีแรกที่ผมรีวิวอยู่ แล้วก็สีน้ำตาล สีลายพราง แล้วก็สีดำ ก็สวยทุกสีอะ จริงๆเลือกยากมาก แต่ผมมองว่าสีเทาน่าจะ เอ่อ เข้ากับชุดง่าย แล้วก็เห็นรายละเอียดต่างๆด้วยนะ สีดำอาจจะกลืนไปแล้วแต่คนชอบ แต่ผมอยากให้เห็นซิป เห็นทรง เห็นอะไรนิดนึงไง ก็เลยตัดสินใจเลือกสีเทา เห็นไหม สีดำก็จะกลืนไปหมดเลย มืดไปเลย ก็แล้วแต่ ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่ง ก็เพจรีวิวใช้จริงขอบคุณมากนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจ เป็นของที่ผมใช้จริงๆ เนี่ย แล้วก็มีประโยชน์ต่อชีวิตจริงนี้ เดี๋ยวจะมารีวิวไว้ แล้วก็รีวิวโดยประสบการณ์จริงๆที่ผมใช้ แล้วก็ไม่มีการจ้างรีวิวอะไรทั้งสิ้น ไม่มีการเชียร์ ไม่มีอะไรนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับไปด้วยนะครับ เพจรีวิวใช้จริง ก็หวังว่ายอด follow น่าจะถึง ยอดซับน่าจะถึงพันเร็วๆนี้ ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ